ฝนตกหนักมากครับ บางใหญ่สุดๆไปเลยวันนี้ ฝนตกอย่างหนักเลยครับเสาชิงช้า วัดสุทัศน์ หน้ากทม ครับสวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน50ไปไหน มาเที่ยวบ้านเพื่อนครับเพื่อนจะทำกับข้าวให้ทานเดี๋ยวไปดูก่อนว่าทำอะไร เมนูอะไรเนี่ย
ซุปหางวัวครับ
ซุปหางวัว จัดไป นี่อะไรเนี่ยหมูป่า
หมูป่าผัดเผ็ด
หมูป่าผัดเผ็ด เดี๋ยวเพื่อนเอทำให้ทานครับ
นี่ เอาไทยเลย
โอ้โหหางบัลเริ่มเลยไม่ธรรมดา สุดยอดอร่อยแน่
ครับ ถ้าไม่อร่อยคืนตังบอก
ๆนี่หมูป่าผัดเผ็ด เจอแน่ใส่ใบยี่หร่า
เดี๋ยวนี้แหละ
เหมือนเดิม
อะไรครับ
ไลน์ไปให้บุ๊กเหรอ
ไม่ทำอาหาร
เริ่มจากพริกแกงแล้วครับพริกแกงผัดน้ำ
นี่ กุ้งอบเส้น นี่
นี่อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นนี่เจอแน่กำลังเดือด
กำลังเดือดเลยครับ
กำลังเดือด เดี๋ยวโดนแน่
สีไม่ค่อยสวยนะฮะลืมใส่ซอสดำเลย
นี่พริกแกงคั่วน้ำก่อนหมูป่าผัดเผ็ดอร่อยแน่
พริกแกงผัดน้ำบอก
อร่อยผัดกับน้ำน้ำมันไม่ต้อง ผัดปลา
ผัดปลาน้ำมันไม่ต้องเนี่ย
เติมน้ำไป ตอนนี้ก็อร่อยได้ เพื่อนเอผมเหมือนเดิม
บอกครัวที่บ้านครับ
เช ฟใหญ่ครัวบ้านเราเอง สนุกสนุกทำกินกันวันหยุดแล้วครับ หมูป่าใส่ลงไปแล้วครับตอนนี้
ตบด้วย ดับความคาวด้วยเหล้าจีนนะครับ
อะไร เหล้าจีน โอ้โห วันนี้มากินดีซะด้วยกินเหล้าจีน แล้วเดี๋ยวไปซัดเหล้าไทยต่อแล้วครับ สมุนไพร
ผัดไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับ
กำลังโมโหเลยครับกุ้งอบวุ้นเส้นเดี๋ยวจะปิดไว้แป๊บนึงเติมอะไรต่อเนี่ยมีน้ำมันงาไหม
ครับ ใส่นะครับ
อ๋อน้ำมันงาใส่ไว้ถึงว่ามีกลิ่นน้ำหอม
เดี๋ยวกำลังหา
โอ้โห
เพิ่มสีสันนะครับ
สีสัน
ของเยอะครับ
ซีอิ๊ว ได้ใส่ซีอิ๊วหน่อย
นี่ครับใส่ก็ต้องคลุกก่อนนะครับแต่เราของเราจะเพิ่มสีสันโดยที่
เพิ่มสีแล้วเจอกัน
ธรรมชาติครับ เราจะเพิ่มสีโดยให้น้ำซุปมันละลายไปเอง
กุ้งนี้เราไม่กินนะครับใส่ไปงั้นแหละ
ครับ กุ้งมีเอาไว้ดูฮะ
โชว์เฉยๆกินวุ้นเส้น
โชว์ฮะนี่กุ้งแม่น้ำครับไปซื้อแม่กลองมาครับ โล850ฮะ
โอ้โห
เริ่มฮะสีสันเริ่มได้แล้วครับจากเมื่อกี้เราอบครับเดี๋ยวรอแป๊บครับ
ครับนิด
เดี๋ยวเราจะได้นะครับนี่กุ้งอบเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้น
ขนาดแท้
หันมาดูหมูแล้วต่อแล้วครับ
ดูหมูกันครับ
ยังไงล่ะ
ของเราจะ อิงในทาง มีหมูป่าแท้ๆนะครับ แต่ลูกน้องหั่นชิ้นใหญ่ไปหน่อยแต่ว่าความอร่อยคงเหมือนเดิม
หมูป่ามาจากมัตย่อน้องอั๋นเอามาให้
ครับ ยิงในป่าเลยครับไม่มาซื้อข้างทางครับ
ยิ
เพราะรุ่นนี้ไม่ต้องซื้อครับ
งในป่าพม่ามา ข้ามฝั่งไปหน่อยเดียว จ้า เดี๋ยวเจอกันครับได้ที่แล้วครับ ใส่ลงไปกระชาย พริกอ่อนใบมะกรูด
ได้ ไม่กลัวครับกระทะรุ่นนี้แข็งแรง เพราะ
ที่บ้านกรุงเก่าก็เคาะทะลุมาแล้วเพราะอันนี้แหละ
กระทะทะลุมาหลายใบแล้วครับ
กระทะทะลุไปเลย ไฟขึ้นมากลางกระทะ
ครับ
ไงล่ะ
เดี๋ยวครับ
เหลือใบยี่หร่าอีกหน่อยใช่ไหมเนี่ย
นะฮะเหลือใบยี่หร่าหน่อยครับ ชิมนะครับรสชาติเป็นไงครับอาจจะร้อนหน่อย แต่คิดว่าโอเคแล้ว
อือหือ ยอด
ผ่านแล้วครับผ่านนะ
ได้แล้วผ่านไปเลย
ผ่านแล้วครับโอ้โห
ผ่านไปเลยครับไปไกลๆครับผ่านไปเลย
ยี่หร่าครับยี่หร่า
สุดยอดยี่หร่ากะเพราควายครับ
กะเพราควายครับ มือสมังเวทครับ เทปมือกระทะทะลุครับ
ยอด ครับ
เรียบร้อยครับ
จอบอจบ ตักใส่จานแล้วครับเดี๋ยวก็ไปเสิร์ฟทานกัน กินให้เป็นที่เป็นทาง
แห้งๆครับ
แห้ง
ผัดเขาเรียกว่าผัด ไร้น้ำมันครับ
ๆน่ากินอยู่
ผัดน้ำครับ บีบี บอกยายุงอยู่ข้างล่างเลย
หมูป่าผัดเผ็ด
ยายุงต้นเนี่ย
กุ้ง ทอดเกลือ
ไม่มีซื้อขวดนี่มาเนี่ย
กุ้งอบวุ้นเส้น
ทาน
ยอดซุปหางวัวครับ อันนี้เป็นอะไรชูชีอะไรนะพี่หมาก
ปลาหมอหมอไทย
ปลาหมอไทยชูชี อร่อยแน่
เออ
เอารถเก๋งมา
มันก็
ตอนนี้ได้เวลาชิมผมแล้วครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวไอ้
เอารถปิกอัพไปไง
คุณสมบัติเดี๋ยวมันก็ตั้งกรรมการ
ขนของมา
น้ำสมุนไพรก่อนอันดับแรก
ใหม่ไงแต่ว่า อยู่ในขั้นตอนนั้นแล้วแหละ เขากำลังเตรียมการเดี๋ยวเขาต้องตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงไง
หมูป่า จับจับ
ใช้ได้เลยหมอจบยาก
ตู้ลิง
<laughs> จบยาก
ตู้ลิง
อร่อยมาก
อ่านน้ำมาให้น่ะ
ไอ้จอยเนี่ยยกลังเขาเรียกว่ายกลัง
มัดย่อ
อะไรโต
นะ
เดี๋ยวจบยาก
รอบ้างรอบ้าง
จอยจบยาก ใช่ไหนนะ
มันจะว่า โอร้านไม่มาลือ
โบราณ
ไม่ใช่
ยังไม่รู้
ไอ้เนี่ย มันใช้
ตอบกินต้องสั่งมาเลย
3,000 กว่าใช่ไหมมันก็เลยเขาก็ไอ้โอบาลเขา
วุ้นเส้นผม
แต่จริงๆแล้ว
ไม่ว่าอะไรมันก็
ยืดยาดไปหน่อย
ชุดพวกไอ้เกียง
หา
แต่อร่อยแน่นอน
มันก็แพ้ราคาอยู่แล้วไอ้เรื่อง
บอกไม่อยู่นะอันนี้
ไอ้ที่เอาหลายๆชุดตัวนี้นะ
ไอ้เนี่ยแผนไม่อาบ
ไอ้ตอนที่เราแพ้มันนั้นเที่ยวนั้นน่ะมันก็ตัวมันก็รู้อยู่ แต่พวกนี้มันเป็นความลับเลย
ตรงนี้เดินสาย
มันเป็นความลับไอ้สมาชิกของมันข้างนอกมันอยู่แล้วกรรมการมัน
ทานอย่างเดียวพรุ่งนี้ไปต่างจังหวัด
แต่เขาก็ดีอ่ะเขาก็
ก็รู้กันอยู่พัฒนาไปแล้ว
นี่ซ้อมคอไว้ก่อน
บอกว่า
แต่มันก็รู้กอบกิจแต่กอบกิจก็ใช้ได้
พรุ่งนี้เจอกันลาดลี
ที่สั่งปุ๊บโอ้โห
วันนี้กินไปเรื่อยๆก่อน
คน พี่คน
นี่ก็ดึกแล้วครับแต่ก็ยังทานกันอยู่
แต่ถ้าเรา มองคนในมุมลบเนี่ยเราจะคิดไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนี้ มันจะ อย่างน้อยเราจะเครียด รู้ว่า
ตอนนี้แล้วก็ดิบๆสไตล์ผมก็
ตรงนั้นใช่ครับ ผมเข้าใจตรงนั้นแล้วว่า
จะทานกุ้งสักตัวก็ลำบากเหมือนกัน
เราเนี่ย คนเคยอยู่ด้วยกันและเคยสัมผัสกัน
ตัวมันใหญ่
ก็เหมือนกับที่ผมน้อยใจท่านนก เราเคยคบเคยค้ากันแล้วเคยดูแลกันมาตลอ เมื่อตั้งแต่สมัย20 กว่าปีก่อนนะท่านคิดดูนะผมไม่คิดว่าพอมาอยู่ในยุคนี้แล้วอ่ะ เขาไม่น่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้กับเรา
พี่เอทำให้ทาน
มันเลยทำให้เราน้อยใจครับ
อร่อยมากเขาเรื่องตัว
ครับ เขาเป็นใหญ่ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมไปอยู่ไซโยกคำแรกเลยที่มันถามผม
ยอด
ที่มันมาคุยกับผมคำแรกนะนมถามว่า
อร่อยมาก
เฮ้ยพี่หม่ำจะดิ้นรนมาทำอะไรเนี่ย
อร่อยติดมือ
พี่อยู่อีกไม่กี่ปีแล้วพี่ก็ แล้วเรา
ครับสำหรับคลิปนี้
เปิดไฟเขียวว่า
สวัสดีครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
ผ่านเรื่องไป
สวัสดีครับ